วันนี้ก็เป็นคืนที่สองที่คณะสงฆ์ได้สวด วันนี้สวดทัศนัยขยายความนะ คือว่าสวดเพิ่มเติมส่วนที่ในแบบไม่ได้บอกไว้หมดนะ ฉะนั้น การสวดมนต์แต่ละครั้ง นะบทเดียวกัน นะอาจจะไม่เหมือนกันจะสวดตามแบบ นะหรือว่าสวดขยาย นะแบบให้มันชัดขึ้นนะเหมือนวิวิจเจวกาเมหิ ในแบบก็จะไม่มีวิวิจจะอกุสเลหิธัมเมหินะมันจะขาด สวิตกังสวิจารังสมาธิธรรม ปีติสุขังนะมันจะขาดหลายตัวอยู่นะ แต่ละท่อนนะส่วนท่อนที่สองก็จะขาด นะจะมีวิตกวิจารังวูปสมานะ ขาดอัจฉตังสัมปสัตนังเกตโสเอโกทิภาวังอวิตกังอวิจารังนะจะขาดอยู่หลายตัวเหมือนกัน นะปีติยาก็เหมือนกันนะ องค์ฌานนะอันแรกเป็นองค์ฌานที่หนึ่ง นะท่อนที่สองเป็นองค์ฌานที่สององค์ฌานที่สามองค์ฌานที่สี่นะ เรื่องของฌานนะโลกุตระฌานนะ ฉะนั้นฌานมีทั้งโลกีโลมีทั้งโลกุตระนะ ฉะนั้นการศึกษาจึงต้องศึกษา นะหลายๆนะหลายๆบทนะ ถ้าเราศึกษาเฉพาะศาสนาเราก็จะเห็น นะก็ไม่รู้ว่ามันขาดตกบกพร่องเราก็ต้องไปดูบทสวดอื่นนะที่ เหมือนพระสูตรหรือว่า นะในมรรคมีองค์แปดนะที่ท่านในองค์อุโบสถแปดก็จะอธิบายความหมายของ ไอ้สัมมาสมาธินะหมายถึงว่าฌานสี่นั่นเองก็จะบอกไว้ละเอียดอยู่ ฉะนั้นการสวดมนต์แต่ละครั้ง เราจะสวด นะเอาแค่ตามแบบนะสวดพอเป็นพิธีก็ได้แต่มันไม่สมบูรณ์ มันยังขาดอยู่คล้ายๆกับ นะมันยัง ครูบาอาจารย์บอกไว้ไม่หมดนะท่านย่อ เพราะการย่อบางอย่างย่อแล้วดีแต่บางอย่างย่อแล้วเนื้อหาสาระมันหายไป พอเนื้อหาสาระมันหายไปประโยชน์ที่เกิดมันก็เลยกลายเป็นไม่สมบูรณ์นะ ถ้าเราฟังของไม่สมบูรณ์ของไม่เต็มนะ ของไม่เต็มแล้วจะให้เรา ได้เต็มที่นั้นยากมากนะฉะนั้น ทางวัดของเราก็พยายามสวดให้ได้ประโยชน์ให้มากที่สุดนะ บางทีสวดกับวัดอื่นสวดด้วยกันไม่ได้เพราะวัดอื่นก็สวดตามแบบ สวดเฉพาะในแบบแต่ของเราสวดขยายแบบ นะฉะนั้นญาติโยมต้องเข้าใจว่าทำไม มาสวดจึงไม่สวดด้วยกันก็เพราะว่าสวดมนต์ไม่เหมือนกันนะ ญาติโยมบางคนก็ไม่เข้าใจบอกว่า เอ๊ะพระอาจารย์นิมนต์วัดอื่นมาทำไมพระอาจารย์ไม่อยากสวดด้วยนะ ไปวัดเราสวดมนต์ขยายสวดมนต์เต็ม นะวัดทั่วไปเขาสวดมนต์ตัดเขาเรียกว่าตัดหน้าตัดหลังนะ พอเราสวดมนต์เต็มกับสวดมนต์ตัดมันเลยไม่เข้ากันก็เลยไม่อยากไปสวดด้วยเท่าไหร่นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็จะหลีกเลี่ยงนะ ฉะนั้นญาติโยมบางทีไม่เข้าใจนะญาติโยมก็ไม่รู้เพราะว่าเป็นเรื่องของพระนะ บางอย่างเป็นเรื่องของพระญาติโยมจะมารู้ดีกว่าพระบางทีก็ไม่ใช่นะ ฉะนั้นถ้าอยากรู้ดีก็ต้องมาบวชจะได้รู้ว่า นะพระเป็นยังไงวิถีชีวิตพระเป็นยังไง นะหลายๆอย่างญาติโยมก็ต้องดูว่า นะพระเขาก็มีความคิดเป็นของตัวเองนะ ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนหลวงพ่อหลวงตาบวชมาแล้วก็ นะท่านก็ไม่ได้ศึกษาอะไรมามากท่านก็อยู่แบบเป็นวัดบ้านทั่วไปญาติโยม นะฉลองศรัทธาโยมโยมต้องการยังไงก็ฉลองศรัทธานะ แต่พออาตมามาอยู่อาตมาไม่ใช่เป็นพระ นะที่ไม่ได้ เรียนไม่ได้ปฏิบัติพอเรียนมาด้วยปฏิบัติมาด้วยก็จะมีความรู้เป็นของตัวเองนะถึงจะเรียนมาตามระบบศึกษามาจากครูบาอาจารย์ก็ยังมีความเป็นของตัวเองเป็นบางอย่างอยู่มีเอกลักษณ์อยู่ ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องเข้าใจนะว่า บางอย่างจะให้แต่ นะ พระตามโยมนะมันไม่ใช่มันไม่ถูกนะ เรื่องบางอย่างโยมก็ต้องตามพระนะโดยเฉพาะเรื่องของศาสนาเรื่องของความละเอียด ทางจิตทางใจ นะบางคน นะ ทำตัวเก่งกว่าพระนะก็มีนะถ้าเก่งจริงก็ไม่ว่านะ แต่บางอย่างมันอวดก็มีอ้างนะมันเป็นไปได้หลายอย่าง ฉะนั้นเราอยู่กับโลกมันจึงมีอยู่หลายอย่างนะ มันมีทั้ง ดีบ้างไม่ดีบ้างพระก็มีทั้งดีบ้างไม่ดีบ้างนะอันนี้ให้ญาติโยมเข้าใจต้องแยกให้ออก นะการที่เราจะแยกออกเราต้องมีความรู้ด้วย ความรู้ดี นะความรู้มีทั้งความรู้ดีความรู้ไม่ดีนะ เราจำมาผิด ทำมาผิดก็ผิดไปไม่รู้ว่าผิดถูกเป็นยังไงก็ไม่รู้ พ่อแม่พาทำอย่างนี้ครูบาอาจารย์พาทำอย่างนี้ผิดถูกไม่รู้นะ แต่คนที่เขาเรียนมานี่เขาจะมองออกนะว่าจริงๆมันเป็นยังไงเนื้อหาสาระ ไม่ว่าจะเป็นมนต์พิธีไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมต่างๆนั่นต้องศึกษา นะหลายๆที่หลายๆแห่งเรามาเทียบเคียงกันว่าเอ๊ะสิ่งเดียวกันเนี่ย ที่อื่นเขาเป็นยังไงของเราเป็นยังไง แล้วจะไปเอาที่อื่นซึ่งเป็นของเดิม เหมือนสวดมนต์ตัดอย่างเงี้ยนะ จะไม่ใช่คำว่าเราก็ไม่ได้อีกว่าเราสวดมนต์เต็มนะฉะนั้นญาติโยมบางอย่างก็ต้องดู นะไม่ใช่ว่าโอ้วัดเราไม่เหมือนวัดอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ก็โดยไม่ได้ดูว่าเราข้ามตัวนั้นมาแล้วเราข้ามมนต์ตัดมนต์พิธีกรรมบางอย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ยเราข้ามมาแล้วเราเลยมาแล้วเรายกระดับตัวเองมาอีกระดับหนึ่งแล้วแต่โยมไม่รู้ นะจะต้องไปเหมือนเดิมอย่างนั้นอย่างนี้นี่คือความคิดของผู้นำ นะอาตมาเห็นแล้วสลดสังเวชนะเราอาตมาเรียนมาปฏิบัติมาก็ว่า เราก็เรียนมาพอสมควรอยู่นะ วัดใหญ่ๆก็เคยอยู่สำนักปฏิบัติใหญ่ๆก็เคยไปดูไปศึกษาไม่ใช่คนไม่มีประสบการณ์อยู่ป่าอยู่เขาก็ปฏิบัติมาหลายปี ฉะนั้นคนที่เขามีประสบการณ์เขาจึงมีอะไรที่มุมมองที่กว้างนะ ญาติโยมอยู่ในบ้านไม่ได้ไปบวชเรียนขนาดนั้นไม่ได้ไปปฏิบัติขนาดนั้นก็จะไม่รู้นะพอไม่รู้ก็จะคิดว่าพระโอ้ทำผิดเรามั่งสวด นะไม่รู้เรื่องนะ อาตมาแปลให้ยังฟังไม่รู้เรื่องนะ ไม่แปลจะไปรู้เรื่องอะไรอีกอาตมาก็ยังงงอยู่นะ ฉะนั้นบางอย่างเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป หรือว่าแต่โยมไม่รู้เรื่องพระคนสวดผู้สวดก็ยังไม่รู้เรื่องอีกเพราะว่าไม่เคยแปล โดยเฉพาะพระไม่ได้เรียนบาลีมายิ่งหนักเลยนะไม่รู้ผิดถูกยังไง นะครูบาอาจารย์ว่ายังไงก็ว่าตามครูบาอาจารย์ เพราะว่ายังความรู้ยังไม่มากพอที่จะไป แยกแยะนะไป วิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์นะดังนั้นคนที่เขามีความรู้ ถึงระดับหนึ่งเขาจะแยกแยะนะวิพากษ์วิจารณ์นะวิเคราะห์ นะ มันจะเห็นความแตกต่าง อย่างที่อาตมาสวดให้ฟังนั่นแหละนะสวดแบบเดิมก็สวดมาก่อนแล้วสวดมาหลายปีแล้วนะหลายๆอย่างก็ทำมา หลายปีแล้วพอถึงจุดหนึ่งปัญญาเกิดขึ้นความรู้เกิดขึ้น จากอาศัยการศึกษาการฟังจากภายในภายนอก ก็ทำให้ มีมุมมองที่ชัดขึ้นกว่าเดิม จากประสบการณ์ได้บวชได้เรียนมาหลายปีนั่นแหละ ได้ผ่านการฝึกหัดได้ผ่านการ เรียนรู้ ใหม่ๆก็ลองผิดลองถูกมาเหมือนกันนะก็คิดว่าตามแบบตามครูบาอาจารย์ถูก นะทั้งหมดแต่ก่อนคิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่พอไปถึงจุดหนึ่งมันไม่ใช่เราต้องใช้ปัญญาของตัวเองต้องแยกแยะ นะต้องมี เหตุมีผลเอาหลายๆที่มาเทียบเคียงนะ มันใกล้เคียงกันยังไงหรือมันต่างกันยังไงนะของเรามัน พัฒนาจากเดิมมาตรงไหนบ้างมันจะมองเห็นเหมือนสวดธรรมจักรให้ญาติโยมฟังเนี่ยญาติโยมที่ไปวัดเป็นประจำบทเดียวนี่สวด10 ครั้งก็สามารถที่จะไม่เหมือนกันทั้ง10 ครั้งนะแต่ก่อนธรรมจักรก็คือธรรมจักรในแบบเป็นยังไงก็เอาแบบนั้น ไม่เคยคิดต่างจากนั้นนะเพราะว่าไม่รู้จะคิดยังไงเพราะว่าความรู้ไม่เพียงพอที่จะไป วิพากษ์วิจารณ์นะไปแยกแยะขนาดนั้นก็เอาแค่จำตามตำรา ตามครูบาอาจารย์บอกไว้แค่นั้น แต่พอผู้ที่ศึกษามามากนะเรียกว่าพหูสูตรนะฟังมาเยอะเรียนมาเยอะ ปฏิบัติมาพอสมควรนี่เขาก็จะมีปัญญาไปอีกระดับหนึ่ง สามารถตรวจสอบมันยังขาดตัวนั้นขาดตัวนี้ นะมันมองเห็นในเรื่องของปัญญาปัญญาจักษุ เราจะเอาแค่ มังสจักษุตาเนื้อไปมองไม่เห็นนะตาเนื้อเราก็มองเห็นแค่สิ่งที่เรามองเห็นแค่นั้น แต่เรื่องของความรู้เรื่องของหลายๆอย่างมันมีทั้งญาณจักษุมีแต่พุทธจักษุธรรมจักษุ สมันตจักษุทิพจักษุนะ นะสสัมภารจักษุมันมีทั้งหลายตานะฉะนั้นเราไปมองแค่ตาใดเดียวบางทีมันมองแค่เรื่องนั้นจุดนั้น แต่พอเรามองหลายๆแง่หลายๆมุมเราเห็นโอ้มันมีความต่างมันมีสิ่งที่แตกต่างอยู่ ฉะนั้นญาติโยมก็ค่อยๆศึกษาเรียนรู้ไป มันอยากจัดงานศพนั่นแหละ นะมันจะมีจุดที่ต่างกันอยู่อาจจะเหมือนกัน นะโดยเนื้อหาก็เหมือนกันจะมีความต่างกันเป็นบางอย่างพิธีกรรม นะเวลาบ้างนะขั้นตอนนะ มันมีความแตกต่างกันอยู่แต่ก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละนะเนื้อหาสาระก็เรื่องเดียวกันแต่มันมีวิธีการทำได้หลายอย่าง ไม่ใช่ทำได้อย่างเดียวนะเหมือนอย่างที่อาตมาเคยนะพูดประจำเหมือนกันเผานั่นแหละก็เป็นวิธีการหนึ่งแต่ก่อนฝังนะฝังก็ได้เผาก็ได้ เผาในเมรุเผากองฟอนก็ได้นะ มันมีวิธีการหลายอย่างทุกวันนี้มีทั้งเตาไฟฟ้าเตานะ หลายๆอย่างนะเพราะว่าเรียกว่าพัฒนาการนั่นเอง นะพัฒนาการจากแต่ก่อนเป็นเชิงตะกอนก็มาเป็นเมนก็ นะพัฒนามาเป็นใช้น้ำมันบ้างใช้แก๊สใช้ไฟฟ้าบ้างนะ นี่คือ ความรู้ของคนนะเขาจะมีการต่อยอดมาเรื่อยๆไม่ได้อยู่แค่ แต่ก่อน การจัดงานศพก็เหมือนกัน ญาติโยมต้องมองไปให้กว้างกว่าเดิม ถ้าโยมคิดว่าจะทำแบบนั้นแต่ก่อนโยมจะเป็นคนที่ล้าหลังนะ ล้าหลัง ล้าหลังทั้งความคิดล้าหลังทั้งพฤติกรรม นะล้าหลังทั้งโอกาสนะคนที่เขามีความรู้เขาไม่รอนะเขาไม่รอคนที่ ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงที่ไม่ยังติดแต่ของเดิมอยู่นะเพราะว่าปัจจุบันนี้ญาติโยมคงเห็นว่า หลายๆอย่างต้องทำแข่งกับเวลานะงานศพเราก็ต้องบริหารจัดการให้มัน นั่นอย่าให้มันนานเกินไปนะให้มันรวบรัดให้มันง่ายขึ้น นะเหมือนอย่างที่อาตมาอยากให้ไปตั้งที่วัดนั่นแหละเพราะว่ามันจะง่ายต่อการบริหารจัดการวันแรกจนถึงวันสุดท้ายมันก็จะไม่เหนื่อยนะ ถ้าตั้งไว้ศพนะขโมยคงจะไม่ขึ้นกุฏิอาตมาเมื่อวานตอนกลางคืนเนี่ยมาสวดแป๊บเดียว นะเอาย่ามอาตมานะ ในย่ามมันก็จะมีทั้ง ATM บัตรประชาชนหนังสือสุทธินะ มีเงินบ้างก็ไม่เยอะเท่าไหร่ นะอาตมาก็เลย นะ กว่าจะไปหาเจอนี่ตีหนึ่งกว่า จำวัดแล้วตอนแรกจำวัดนั่งสมาธิแล้วก็ เราจะต้องไปทำหนังสือสุทธิใหม่หรือเปล่าเนาะนะ ไปอายัดพวกบัตร ATM หมดแล้ว ตีหนึ่งอาตมาไปดูตามห้องน้ำก็ไม่มีนะ เดินไปทาง นะทางริมสระน้ำไปทางทิศเหนือไปเจออยู่ที่ศาลา หลวงพ่อหยกนะ ใกล้ๆกับศูนย์เด็กนั่นแหละ ไปเห็นย่ามนะ ไปดูในย่ามก็เห็นมีบัตร ATM มี หนังสือสุทธิมีบัตรประชาชนอยู่แต่เงินหายนะ เงินวัดก็ไม่เยอะเท่าไหร่ 200-300 นี่แหละเงินส่วนตัวก็ไม่มีมีแต่ ส่วนมากจะเป็นแบงก์ ต่างประเทศเงินยูโรที่ญาติโยมมาจากต่างประเทศมาถวาย ดอลลาร์บ้างก็มีหลายใบอยู่นะแต่เป็นความโชคดีที่หนังสือสุทธิยังอยู่อาตมาคิดว่าโอ้ถ้าหนังสือสุทธิหายนี่เรื่องใหญ่เลยนะ อาตมาต้องลงไปกรุงเทพไปทำที่กรุงเทพอีกเสียเวลาอีก นี่คือปัญหาบางอย่างญาติโยมอยากได้ความสะดวกอยากให้มาสวดที่บ้านนะ อาตมาก็บอกโยมนะอยู่ที่บ้านปัญหาเยอะนะ ไหนจะเหล้าไหนจะการพนันนะหลายๆอย่างมันคุมยาก นะ ก็พยายามสงเคราะห์อยู่แต่บางอย่างก็ญาติโยมต้องเข้าใจพระด้วย ถ้ามาสวดแล้วอาตมาโยม ขึ้นกุฏิอย่างนี้อาตมาก็ไม่คุ้มนะอาตมาเลยคุยกับโยมต่อไปอาตมาจะกล้ามาสวดในบ้านหรือเปล่า เขาจ้องอยู่แล้ว ในวัด ถูกขโมยไปหลายครั้งโดยเฉพาะ ตู้บริจาค2 ครั้งนะโทรศัพท์พระก็ครั้งหนึ่งเป็น3 ครั้งแล้ว สายไฟสายลำโพง ที่ศาลาหน้าเมรุก็ครั้งหนึ่ง นะสายไฟปั๊มก็ครั้งหนึ่งนะสายไฟตรงลอยกระทงก็ครั้งหนึ่งเฉพาะสายไฟนี่ถูกขโมยไป3 ครั้งแล้ว ศูนย์เด็กเข้าไป2 ครั้งนะตอนนี้กำลังทำเหล็กดัดอยู่ทำยังไม่เสร็จ นะศูนย์เด็กเนี่ยขโมยเข้า2 ครั้งปกติอาตมาเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ย นะกี่ครั้งแล้วโยมไม่ใช่จะถึง10 ครั้งเลยอย่างนะ ภายในไม่กี่ ปี2 ปีเนี่ยรู้สึกว่านะบ่อยมาก นะไปแจ้งตำรวจก็แค่นั้นนะตำรวจช่วยอะไรไม่ได้ งั้นเราต้องป้องกันตัวเอง นะวันนี้เจ้าภาพให้ นะโยมซุยกับโยมดาวไปเฝ้าให้ก็สบายใจหน่อยโยมนะ อาตมาคิดว่าถ้าคือสุทธิหายนี่ให้เจ้าภาพไปทำให้กรุงเทพดีหรือเปล่านะ เจ้าภาพต้องรับผิดชอบเด้เนี่ยนะถ้าหนังสือสุทธิหายเรื่องใหญ่เลยนะอาตมาเป็นพระเถื่อนนั่นน่ะ นะ ฉะนั้น คนก็คนบ้านเรานี่แหละนะคงจะรู้จักช่องทางดีมากก็ไม่นานนะ มาสวดแป๊บเดียว1 ทุ่มกลับไปก็ตอนแรกก็ไม่รู้หรอกนะพอเข้าไปในห้อง ย่ามไม่เห็นนะ สงสัย เพราะว่าปกติอาตมาจะไม่ได้ล็อกหน้าต่างกระจกเพราะว่ามันมีกรงเหล็กอยู่นะ เขางัดกรงเหล็กอ่ะข้างหลัง ส่วนไอ้ข้างหน้านี่มัน มีกล้องวงจรปิดอยู่นะแต่เขาไปเข้าข้างหลังเลยไม่มีรูปภาพเลย นะนี่มีบางอย่างอยู่บางอย่างเราอยากให้สะดวกสบายเลยแต่พระก็เดือดร้อนนะ ฉะนั้นทุกวันนี้ไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะพระโยมก็เดือดร้อนเหมือนกันของหายนะเนื่องจากปัญหายาเสพติดการพนันนี่แหละนะ นะยาเสพติดก็ทำให้ปัญหาสังคมนะ สังคมเราเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่นะเพราะว่า จะไปไหนนานก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ของหายนะเหมือนอาตมามาอย่างนี้แหละนะตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรคิดว่าไปหายจากที่อื่นสุดท้ายตัวเองก็โดนนะ โดนได้รู้เลยว่าต่อไปเราจะไปคิดแบบบวกไม่ได้เลยทุกวันนี้ นะแต่ก่อนคิดโลกสวยไง นะเราก็พยายามแก้ปัญหามาเรื่อยๆนะ ฉะนั้นการจัดงานศพเราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีนะ ทำยังไงจึงจะประหยัดนะเศรษฐกิจปัจจุบันนี้คนไหนทำแล้วนี่ประหยัดนี่ นะก็ถือว่าสบายไปคนไหนที่ นะไม่ประหยัดแล้วนี่งบน้อยนี่เดือดร้อนทันที ฉะนั้น การที่เราจะทำให้งานศพของเราเนี่ย เอาแบบเรียบง่ายนะไม่ต้องไปอะไรมากเพียงแต่ทำให้มัน เต็มที่มันอย่างที่อาตมาสวดให้โยมฟังนั่นแหละอาตมาพยายามทำหน้าที่ของตัวเองคือสวดให้มันเต็มที่ ญาติโยมอาจจะบ่นบ้างว่าพระอาจารย์ทำไมสวดเยอะจังนานจังเพราะต้องการให้ ญาติโยมได้อานิสงส์โดยเฉพาะผู้ที่นะจากโลกนี้ไปเนี่ย ถ้าเราทำให้เล่นๆทำพอเป็นพิธีสวดพอเป็นพิธีเนี่ย อาตมาว่าเราทำมาแบบนั้นนานแล้วนะ แต่พออาตมามาทำให้มันจริงจังทำให้มันเต็มที่เนี่ย สวดจะได้มากได้น้อยไม่รู้หรอกเพียงแต่ทำให้มันเต็มที่ก่อน เรามีกำลังอยู่ นะทุกวันนี้เสียงก็อาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่แต่ว่าพยายามสวดให้เต็มที่ คือทำหน้าที่ของพระนี่แหละนะให้เต็มที่นะเหมือนอย่างที่ญาติโยมเห็นนะ สวดให้เต็มที่แล้วนะสุดท้ายมันก็จะได้ผลตามมานะเหมือนอย่างที่ทุกวันนี้ที่สวดเช้าเย็นนะ จากแต่ก่อนอาตมาต้องสวดตามแบบนะสวดไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้ว ทุกวันนี้ไม่ใช่แบบแล้ว ไหลออกมาเหมือนน้ำ นะมันขึ้นออกมาพุดขึ้นมาเหมือนน้ำนะ อาตมาก็ได้แต่บันทึกไว้นะบันทึกเป็นวิดีโอบันทึกเป็นเสียงสวดมนต์ พอถึงเวลาช่วงบ่ายโมงถึง4 โมงก็จะช่วงบ่ายก็จะพานั่งสมาธินะในโบสถ์นะบางทีโยมไปช่วงบ่ายอาจจะไม่เห็น บ่ายโมงถึง 16 นาฬิกาเนี่ยจะถ้าไม่มีอะไรก็จะไปนั่งสมาธิในโบสถ์ นะถ้าเป็นทุกปีก็จะเรียนหนังสือทั้งเช้าทั้งบ่าย นะมาปีนี้เปลี่ยนแผนเรียนเฉพาะช่วงเช้า นะช่วงบ่ายก็เป็นช่วงปฏิบัติฉะนั้นวัดเราจะให้ความสำคัญกับการปฏิบัติอย่างมาก ถ้าเราไม่ปฏิบัติแล้วนะหลายๆอย่างมันก็ไม่ต่างอะไรจากญาติโยมฉะนั้น นะพยายามที่จะทำยังไงญาติโยมจะได้บุญกุศล จากการได้ใส่บาตรในแต่ละวันในแต่ละครั้ง นะอาตมาก็ไปทำอย่างอื่นไม่เป็นนะ โยมบางคนบอกว่าพระอาจารย์มาช่วยดำนาหน่อยอาตมาอุตส่าห์มาบวชก็เพราะไม่อยากดำนานี่เลยนะปวดหลังปวดเอวนะ บางทีก็อยากให้พระไปออกกำลังกายบ้างนะ แต่อาตมาก็ดูแล้วอาตมาคงไม่ไหวโยมเพราะอาตมา เห็นแล้วว่าลำบากการทำนาไม่ง่ายนะเพราะอาตมาก็ผ่านตัวนั้นมาเหมือนกัน ฉะนั้นในหลายๆอย่างญาติโยมก็ต้องนะเข้าใจทางวัดด้วย ไม่ใช่ว่า จะให้พระตามโยมบางอย่างตามได้ บางอย่างตามแล้วเสียนะเสียพระ ทำไมถึงว่าเสียพระ อย่าลืมว่านะ ในทางจิตทางวิญญาณนั้นมันเป็นความละเอียดอ่อนเป็นบางอย่าง ญาติโยมซึ่งไม่มีความรู้เนี่ยจะให้พระตามเนี่ยบางทีเนี่ยมันเป็นบาปเป็นกรรมเหมือนกันนะ บางทีนะถ้าเป็นสิ่งที่ดีไม่เป็นไรเหมือนญาติโยมบอกว่าเหมือนโยมที่มาจากกรุงเทพบอกพระอาจารย์ ให้แต่ศีลให้แต่ภาวะแต่ภาษาบาลีโยมแปลไม่ออกไม่รู้เรื่องช่วยแปลให้หน่อยถ้าเป็นอย่างนี้โยมแนะนำอย่างนี้นี่ไม่เป็นไรได้นะเพราะว่าเป็นการ ให้มาขยายให้มาแปลนะ เวลาสมาทานศีลแปลไปด้วยนี่เป็นความคิดของโยมนะไม่ใช่ความคิดของอาตมาเป็นทางที่ดีแนะนำในทางที่ดีอันนี้เป็นไปเพื่อความเจริญ แต่ถ้าอาตมาทำดีแล้วพระอาจารย์ไม่ต้องไปสวดเยอะขนาดนั้นย่อๆเอาพอเป็นพิธีอย่างนี้เสียเลยนะแต่ทั้งที่อาตมาอุตส่าห์เรียนบวชเรียนมาขนาดนี้มีความรู้อยากให้ญาติโยมได้ประโยชน์กับไม่อยากได้ แบบนี้เสียเลยนะ ฉะนั้นญาติโยมก็ต้องดูว่าบางอย่างมันเรื่องละเอียดอ่อนนะบางอย่างมันเป็นเรื่องมองไม่เห็นนะฉะนั้น ญาติโยมก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเพราะอาตมาก็เข้าใจอยู่ว่า เรากว่าจะรู้ขนาดนี้ก็เรียนมาทั้งชีวิตนะ และญาติโยมไม่มีเวลาถึงขนาดเราขนาดนี้จะให้ไปรู้แบบเราก็ยากมากนะ ฉะนั้นในเมื่อญาติโยมเข้าใจยากเราก็พยายามบางอย่างพอได้ก็ได้บางอย่างไม่พอได้เราก็เข้าใจอยู่นะอาตมาเข้าใจโยมอยู่ว่าโอ้โยมก็คือโยมนั่นแหละเขาได้ทำบุญให้ทานเขาก็บุญเขาแล้วนะ จะให้โยมมานั่งสมาธิเหมือนอย่างเราทั้งวันนี่เป็นไปไม่ได้ นะเหมือนทุกวันนี้จะให้โยมไปจำศีลไป นอนวัดเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้ว มันเปลี่ยนตั้งแต่โควิดมานั่นแหละ ฉะนั้นหลายๆอย่างก็ต้องค่อยๆปรับไปเรื่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเราก็กล้าเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีในทางเจริญ ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงไปในทางไม่ดีนะเหมือนอย่างอาตมาพยายามรณรงค์นี่แหละนะพยายามปลอดเหล้าปลอดการพนันนั่นแหละ ถ้าโยมทำได้ก็เป็นสิ่งที่ดีกับญาติโยมด้วย เป็นความเจริญของชุมชนเราเป็นความเจริญของพระศาสนาด้วย แต่บอกไปแล้วญาติโยมทำไม่ได้อาตมาก็ไม่รู้จะทำยังไงอาตมาก็ทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว ได้พาโยมทำแล้วบอกโยมแล้วนะ บางอย่างโยมก็ทำได้บางโยมก็ทำไม่ได้ทำยังไงเนาะนะมันก็เรามันมีความจำกัดอยู่นะ ฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะถ้าเราทำได้อย่างนี้อย่างน้อยก็ปีละนิดปีละหน่อย เหมือนอย่างที่อาตมาพัฒนาวัดเนี่ยญาติโยมคงเห็นว่าทำไมวัดเราจากต้นไม้ไม่ค่อยมีก็ปลูกทุกๆปี นะมากบ้างไม่บ้างสุดท้ายเป็นป่าเลยทีนี้นะจากวัดบ้านเป็นวัดป่า ฉะนั้นหลายๆอย่างวิถีของวัดเรานั้นไม่เหมือนแต่ก่อน นะการปฏิบัติก็ไม่เหมือนแต่ก่อนนะฉะนั้นญาติโยมยังคิดว่าวัดเรายังเป็นวัดบ้านเหมือนแต่ก่อนโยมคิดผิดแล้วนะ โยมไม่เข้าใจในบริบทปัจจุบัน นะของเรายกระดับจากวัดบ้านมาเป็นครึ่งบ้านครึ่งป่าแล้ว นะบางคนก็ยังไม่รู้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ ไม่ได้บวชแบบพระเราก็อยู่แต่ในบ้านนะเราก็ยังคิดว่าวัดเราก็ยังเป็นวัดบ้านแบบเหมือนวัดทั่วไปไม่ใช่นะ ฉะนั้นแม้แต่วิถี หลายๆวัดนะถ้าเป็นวัดป่าโคกสวงอย่างนี้เนี่ยมันจะไปด้วยกันได้วิถีใกล้กัน ของเราไม่ได้ไปเข้มขนาดนั้นเพียงแต่ของเราหลายๆอย่างก็จะมีจุดเด่นอยู่ นี่คือสิ่งที่ญาติโยมจะต้องค่อยๆเรียนรู้ไป นะเพราะว่าพัฒนาวัดได้ไประดับหนึ่งแล้วญาติโยมก็ต้องพัฒนาตามด้วย ถ้าอย่างนั้นมันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเนื่องจากด้านหนึ่งเขาพยายามจะ ดึงไปให้มันสูงขึ้นอีกด้านหนึ่งก็พยายามดึงไปอีกด้านหนึ่งมันก็กลายเป็นไปด้วยกันยากวิถีความคิดมันต่างกันโดยเฉพาะผู้นำสำคัญมาก ชาวบ้านไม่เท่าไหร่ถ้าผู้นำพาไปผิดทางแล้วใครก็ช่วยไม่ได้อาตมาก็ช่วยไม่ได้ อาตมาคือทำหน้าที่ของตัวเองแล้วไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างนะ งานแต่ละอย่างอาตมาก็ ชี้แจงให้ญาติโยมได้เห็นว่าของเรามีความโปร่งใสนะเรื่องรายรับรายจ่ายต่างๆญาติโยมสบายใจนะนี่คือสิ่งที่ทำให้เห็นว่าหลายๆอย่างไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ได้โปร่งขนาดนี้ นะอาตมาก็พยายามพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ ชุมชนของเราก็เหมือนกันถ้าเราเอาของไม่ดีออกจากชุมชนของเรานี่ความเจริญมันก็จะเกิดขึ้น แต่ถ้าตรงกันข้ามพวกเราไปส่งเสริมอบายมุข ความเสื่อมมันก็เกิดขึ้น แล้วจะมาบอกว่าบ้านเราด้อยพัฒนานะ แล้วใครเป็นคนทำให้ไม่เกิดการพัฒนา นะใครส่งเสริมใครสนับสนุน นะถ้ามาอยู่อาตมาก็มีแต่อยากให้ชุมชนเราเจริญขึ้นสิ่งไม่ดีไม่งามแม้แต่วัดก็พยายามปัดกวาดของไม่ดีออกจากวัด ถ้าเราปัดกวาดของไม่ดีออกจากวัด วัดเราจึงจะสะอาดนะ พอวัดสะอาดญาติโยมเข้าไปก็เป็นวัดที่น่าอยู่นะแต่ก่อนโยมเข้าไปจะมีกลิ่นบุหรี่นะทุกวันนี้ก็ยังมีกลิ่นอยู่นะมันไปจากข้างนอกมันลมมันพัดเข้าไปแต่ก็ยังดีกว่าแต่ก่อน นะบ้านโยมก็เหมือนกัน นะบ้านญาติโยมจะสะอาดเราก็ต้องทำความสะอาดมันจึงจะความสกปรกมันจะหายไป ของไม่ดีก็ต้อง ละลดเลิกนะ ถ้าเราไม่แก้ที่ตัวเองเราจะไปแก้คนอื่นแก้ยากมาก งั้นอาตมาจึงมาดูตัวเองเป็นหลัก นะบางทีอาตมาไม่ได้ไปสนใจคนอื่นเลยนะ อาตมาดูว่าเราทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าพอใจระดับหนึ่งแล้วแหละนะ ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ได้บวชได้เรียนได้เผยแผ่ นะการสวดมนต์ก็เหมือนกัน ปกติก็จะสวดดังนะผู้ใหญ่ก็บอกว่าหนวกหู นะไม่รู้ว่าญาติโยมหนวกหูหรือเปล่าเนี่ย นะทั้งที่อาตมาสวดมา20 ปีแล้ว มันเป็นงานเผยแผ่ โยมบางคนบอกว่าพระอาจารย์วันนี้ทำไมเงียบจังไม่เห็นสวดมนต์โยมถามนะ โยมเขาฟังก็มีนะฉะนั้นมันมีทั้งคนชอบคนไม่ชอบนะ ถ้าเราจะเอาให้ชอบทุกคนเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากจิตใจคนเรามันไม่เหมือนกัน การทำบุญก็เหมือนกัน เจ้าภาพก็ทำเต็มที่นั่นแหละนะ บางคนก็ว่าอย่างนั้นว่าอย่างนี้เราก็ต้องหนักแน่นนะ ก็ให้เรามีหลักนะ ถ้าเรามีหลักแล้วเราก็ทำตามที่เราคิดว่าดีที่สุดนั่นแหละนะ ถ้าเราทำแล้วนะ สุดความสามารถแล้วก็ถือว่าเราได้ทำหน้าที่ของเราแล้ว ก็ให้เราภูมิใจนะ สุดท้ายนี้บุญกุศลที่ทางเจ้าภาพนะ หลักก็ดีเจ้าภาพนะ มาร่วม แม้แต่ญาติโยมมาร่วมฟังพระสวดในวันนี้ก็ดี จงมารวมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัย ส่งไปให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อหาญหงส์ทอง ตลอดถึงเหล่าเทวดารักษ์สรรพสัตว์ทั้งหลาย วิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พ่อแม่ญาติทั้งหลาย โพธิสัตว์ทั้งหลาย ได้ร่วมอนุโมทนาบุญกุศลครั้งนี้ บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้จงย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน จงประสบความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้ความปรารถนานั้นจงประสบผลสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ